เราอะมองเห็นโอกาสแล้วเราหยิบมันมาใช้อะค่ะดังนั้นเนี่ยธุรกิจเราเนี่ยค่ะก็จะสามารถที่จะอยู่ได้ ค่ะก็คือชื่อร้านยูลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะก็ยูสืบทอดธุรกิจลูกชิ้นปลาเยาวราชเป็นรุ่นที่สามค่ะรุ่นนี้ก็ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการขายส่งมากขึ้นนะคะแล้วก็กำลังจะเข้าในเรื่องของไฮเปอร์มาร์เก็ตมากขึ้นค่ะ
ในช่วงโควิดค่ะก็คือด้วยความที่ว่าเราเนี่ยค่ะก็ทำยูลูกชิ้นปลาเยาวราชมีประมาณยี่สิบกว่าสาขาค่ะก็ถูกปิดไปประมาณสักประมาณสิบห้าสาขาได้ดังนั้นเองเนี่ยค่ะก็คือถามกระทบไหมก็กระทบค่ะอันนี้มันเป็น big impact เพราะว่า
ร้านอาหารทุกร้านเนี่ยจะต้องถูกปิดแล้วเราก็ส่งส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารและโรงแรม โชคดีว่าช่วงแรกค่ะก็คือตัวยูเองอะยูอยู่ในช่วงสังคมของออนไลน์พอสมควรใช่ไหมดังนั้นเองเราก็จะมีเทคนิคในการปรับตัวในธุรกิจออนไลน์ทีนี้ค่ะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยค่ะเราอะทำงาน catering ตลอดใช่ไหมคะซึ่ง catering ตามออฟฟิศตามงานต่างๆเราก็จะมี มีผลกระทบในเรื่องของ อีเวนต์บ้างใช่ไหมคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะคือเราก็เน้นกระตุ้นในเรื่องของออนไลน์ กลายเป็นว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาหลังจากที่เราปรับตัวได้เนี่ยค่ะเราก็เริ่มสนุกกับการออนไลน์เราเริ่มสนุกกับการห่อเราเริ่มเข้าใจในมุมมองว่าจริงๆแล้วก็ชีวิตมัน new normal อ่ะมันก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทานที่ร้านลูกค้าอาจจะอร่อยที่อยู่ที่บ้านได้แต่ทีเนี้ยวิธีการปรับตัวมันไม่ได้ปรับตัวแค่ว่าเราจะทำยังไงให้มียอดออเดอร์แต่เราจะทำไงให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยที่บ้านได้ด้วย ยูว่านะหลังจากปลดล็อกเนี่ยนะยูกลับรู้สึกว่าพอในเรื่องของร้านอาหารค่ะเราก็จะมีคนทำอาหารมากขึ้นใช่ไหมในเรื่องของปลดล็อกกับยูกลับรู้สึกว่าปลดล็อกกับไม่ปลดล็อกเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากแต่ข้อดีก็คือเพียงแต่ว่ายูสามารถที่จะอยู่ในห้างได้สามารถเปิดสาขาในห้างได้และยูก็คิดว่ามันน่าจะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแต่ในส่วนของการออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยยูว่ายังเหมือนเดิม ยูมองว่าตอนแรกอะยูประมาทในเรื่องของการออนไลน์ใช่ไหมคะแล้วยูประมาทในเรื่องของการคิดค้นในสูตรของลูกชิ้นที่อร่อยที่บ้านตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีหนึ่งคือเด็กๆเราทุกคนและเรามีเวลาที่จะโฟกัสในงานผลิตและงาน อาร์ ดี มากขึ้นสองคือทุกอย่างเวลาก่อสร้างตอนนี้คือราคาถูกกว่าเวลาที่ปกติเครื่องจงเครื่องจักรตอนนี้คือเรามีเรามีมีอำนาจในการต่อรอง <laughs> มากขึ้นนะณจุดตรงนี้ใช่ไหมคะดังนั้นเองยูคิดว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสแล้วยูก็เลยมองว่าโอเคในในก้าวต่อไปของยูลูกชิ้นปลาเนี่ยคือเราอาจจะมองเห็นยูลูกชิ้นปลาในไฮเปอร์มาร์เก็ตได้มากขึ้นจะมองเห็นยูลูกชิ้นปลาในมุมมองการส่งออกมากขึ้นเนี่ยค่ะก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราคิดว่าถ้าเกิดว่าโควิดเนี่ยเขาจะอยู่กับเราต่อไปเราก็ต้องสู้กับเขาค่ะ ยูเชื่อค่ะว่าทุกธุรกิจเนี่ยค่ะเราอาจจะพบวิกฤตนะคะแต่ทุกวิกฤตค่ะย่อมมีโอกาสค่ะยูเชื่อว่าทุกๆคนค่ะจะมองเห็นโอกาสในธุรกิจนี้แล้วยูเชื่อว่าทุกคนจะผ่านไปได้ค่ะ